สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับช่องน้องก้าวฟิชชิ่งนะคะ วันนี้เราอยู่ที่เขื่อนไม้เต็งเหมือนเดิมค่ะ
ที่เดิม
<laughs> ที่เดิม
ไม่มีที่ไปฮะ
หมายเดิมค่ะ ที่ที่เราอยู่นะคะ
มีที่เดียว
เนี่ย วันนี้เรามาตกปลาหน้าดินกันนะคะอันนี้เหยื่อค่ะโอ้ทุกคนดูแมงวันนี่ค่ะ มากินเหยื่อเหยื่อหอมมาก
หอมมากแมงวันตอมเลย
นะคะ ลำขนมปังนะคะข้าวโพดนิดหน่อย
ปลากินมังสวิรัติ
ค่ะ น้องก้าวหนีไปตก ไปตีปลาช่อนอยู่ฝั่งนู้นค่ะอันนี้อยู่กับพ่อ วันนี้ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะสวยงามทุกคน
หาตรง
ตอนนี้คุณพ่อกำลังตีปลาอยู่ค่ะ วันนี้เบ็ดมากี่คันพ่อ
คิดทัน
เบ็ดมา10 คันค่ะ วันนี้เหมือนจะร้อนนะ ได้แล้ว2 ตัวนะคะทุกคนแต่ไม่ได้ถ่ายค่ะเมื่อกี้อยู่2 คนกับน้องก้าวน้องก้าววิทย์ไป2 ตัวแล้วค่ะพ่อเพิ่งมาค่ะ ไม่มีคนถ่ายให้ นะคะ บรรยากาศ ของเรา สวยงามค่ะทุกคนวันที่3มันหยุดเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวมารอดูกันนะคะทุกคนว่าเราจะได้ปลาอีกไหม ทุกคนตัวที่3มาแล้ว ตัวที่1ตัวที่2เราไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน มาแล้วค่ะใครจะตักอะพ่อตักเป็นปะ ป้าเกี้ยวตัวที่3มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน
แล้วมาแล้ว
สุดยอดค่ะทุกคนเราไม่ได้ถ่ายตัวที่1ตัวที่2นะคะ เราถ่ายตัว3เลยตอนนี้คุณพ่อได้ปลาแล้วคุณพ่อกำลังตักปลาค่ะ
ปาก
นี่ค่ะ ว้าวตัวที่3ของเราค่ะหมานจริงๆค่ะ หมายของเราเองนะคะ นี่ค่ะโอ้
เสือ
สายโลฟาเหมือนกันอะนะ น้องก้าวมัวแต่ไปตกปลาช่อนค่ะทุกคนไปตีปลาช่อนอยู่ข้างหลังท่า นี่ค่ะตัวที่3บอกแล้วหมามันกินตรงกลางหมดเลยอะ นี่ค่ะทุกคนมันกินตรงกลางหมดเลยค่ะตัว1ตัว2ที่น้องก้าววิทย์ไปตัวนี้ตัวที่3ก็ได้ตรงกลางเหมือนเดิมอะ นะคะ สุดยอดพ่อ สุดยอดจริงๆ3ตัว เดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปนะคะ โอ้ตัวที่4แล้วป๊า ฮะ อยู่เปล่า ป๊าอยู่ปะ ตัวที่4
ตียังไม่ได้ตัก ตียังไม่ได้ตัก
มาแล้วค่ะทุกคน น้องก้าวโมจะไปตีปลาช่อนวันนี้พ่อกับแม่ถ่าย ได้งัดแล้วทุกคน คลิปที่แล้วไม่ได้งัดเลย
วิ่งหน่อย วิ่งอยู่ข้างล่างเลย
นั่นไง มาสวิงนะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเก้า
ป้าตักได้ปะ สวิงข้างหลังป้าไง สวิงข้างหลังป้า
เออสู้แล้ว
มาแล้วทุกคน
ไม่เป็นไรก็
พอตักแล้วพอตักแล้ว น้องก้าวโมจะตีปลาช่อนทุกคน
ได้แล้วกิ้ว
ได้แล้วพ่อนั่งเฝ้าตั้งนาน
ลอกไปเลยฟู่ เอาฟู่เอาขึ้นมาเลยลูกเอาวางไว้นะ เออขึ้นมาก่อน เดี๋ยวพ่อแก้ให้
หมานค่ะทุกคน4ตัว
ไม่มียังไม่ออกใช่ไหม
4ตัวแล้ว
คันเดิมเลยกิ้ว คันเดิม
อันเดิมแล้วเหรอ
คันที่เราอัดอะ
เนี่ยแบตเราจะหมดแล้วเราก็ แค่นี้เนาะถ่ายแค่นี้วันเนี้ย
ก็เดี๋ยวไทยก็ได้เป็นไรเนาะ
ว่ะ
มันดูอีก
แม่ลืมบอกให้พ่อขาต้องมา
ผมก็ลืม
ไม่เป็นไรแม่ยืนถืออยู่เนี่ย
อ่ะตัวที่
ตัวที่ 4เว้ยนี่ตัวใหญ่นะ 4ลูก
สี่เนาะ สี่ พอแล้ว
ตัวที่4
ก็อยู่ในนั้น3แล้ว
4ตัวค่ะทุกคน
สี่นะนี่สี่
4ทุกคน4ตัวค่ะ ตัวที่5มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ได้ว่าด้วย
กินได้ว่าด้วย
เดี๋ยวรู้จัก
กินได้ว่าด้วย
ไอว่าเนี่ยขันอ่อน
ถ้าข้างหน้าเขาก็งัดใหญ่เลย
จอดนานแล้วนะคันเนี้ย ที่พี่บอกที่พี่จ้อง
เอ้าแล้วทำไมมันอะไรเนี่ย
อ้าวพี่ตาย
สายอะ
ติดเหรอ
ติดต่อเปล่า
โอ้ติดตอนแย่
สวิงสอง
คันอ่อนออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว มา
เดี๋ยวมันต้องจะปลามันตื่น
กิ้วหนีลุงตักแล้ว ลุงตักอยู่ข้างล่าง ปลาอะไร
มันนานแล้วเหรอกลัว
เราว่ามันกัดปลาแค่ ทำอะไรลุง
อุ้ยเห็นไหมเกี้ยว
ไอ้เข้ปลาไอ้เข้
อยู่นู่นอยู่นู่น
เออติดเนี้ย
เอ้าไปติดต่อตรงไหนอีกอะ
อยู่นู่น
นี่มันปลาอะไรไม่ขึ้นน้ำเลย
ปลาอะไรอะ
หยุดยัง
ติดต่อ
ติดต่ออีกอะ
น้ำแค่นี้เองพ่อ
หลุดไหม
เอาต่อเลยนะ
หลุดไหม ตัวที่ห้าเข้าต่อ คันอื่นก็ไม่กินนะ
ไม่ยอมขึ้นน้ำด้วย นัดไม่ติดก็ขันอ่อนอยู่
น้องก้าว
สาย ไทยบีม
สวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามน้องก้าวด้วยนะคะ
ไม่ เหนียว เอ้ยไม่ได้เหนียว